ใครหลาย ๆ คนน่าจะเคยฟังเพลงนี้นะ ไม่ว่าจะเคยตาม Bell Warisara มาหรือว่าไม่เคยตามนะ ถ้าใครร้องได้ช่วยกันนะคะ ฉันชอบจริงๆเวลาที่เราได้อยู่ด้วยกัน มันว่าเวลาของเรานั้นผ่านไปเร็วทุกวันเดียวก็ไม่ได้ลาทุกครั้งที่เราเจอกัน เวลาจะมาแค่ไหนก็ไม่เคยพอ ไม่รู้อะไรที่ทำให้เราเข้ากันแบบนี้ ทุกอย่างก็ดูเหมือนเธอเข้าใจ ฉันไม่ต้องพูดอะไรเธอก็รู้ว่าฉันเป็นใคร จะหาแบบเธออีกคนได้ที่ไหนกันอยู่ใกล้เธอแล้วมันอุ่นจนไม่อยากไปไหน ไม่รู้ว่าเธอเป็นใครคนหรือไมโครเวฟอุ่นใจไม่เคยจะหมดเธอเป็นเหมือนเมนูโปรดที่ฉันไม่เคยเบื่อสักวัน อยากอยู่ใกล้ๆไปนานๆ เธอเหมือนท้องฟ้าตอนเย็นที่มันอบอุ่นเหลือเกินชีวิตที่ฉันมีเธอของเธอ เธอทำให้ฉันรู้สึกดีอยากอยู่ด้วยกันไปดี อยากพกเธอไปติดตัวได้ทุกที่เลยอยู่ใกล้เธอแล้วมันอุ่นจนไม่อยากไปไหน ไม่รู้ว่าเธอเป็นใครคนหรือไมโครเวฟอุ่นใจไม่เคยจะหมดเธอเป็นเหมือนเมนูโปรดที่ฉันไม่เคยเบื่อสักวัน อยากอยู่ใกล้ๆไปนานๆจากออกก็ยังไม่เอ็นก็ตอนที่มีนะเธอคือที่ฉันกันไม่มีก็คงจะได้เจอบางครั้งก็หนักของมันทำให้ฉันตาผ้าไปที่ฉันกอดเธอไว้ไม่ใช่คนแต่ว่าเป็น ไมโครเวฟ สุดท้ายแล้วนะใครร้องขอให้ถูกหวยงวดหน้านะคะโอเค มา อยู่ใกล้เธอแล้วมันอุ่นจนไม่อยากไปไหน ไม่รู้ว่าเธอเป็นใครคนหรือไมโครเวฟอุ่นใจไม่เคยจะหมดเธอเป็นเหมือนเมนูโปรดที่ฉันไม่เคยเบื่อสักวันอีกรอบหนึ่งนะ มา อยู่ใกล้เธอแล้วมันอุ่นจนไม่อยากไปไหน ไม่รู้ว่าเธอเป็นใครคนหรือไมโครเวฟอุ่นใจไม่เคยจะหมดเธอเป็นเหมือนเมนูโปรดที่ฉันไม่เคยเบื่อสักวัน อยากอยู่ใกล้ๆไปนานๆท่อนต่อไปอยากให้ทุกคนช่วยอะไรเบลหน่อยได้ไหมคะ ไม่ว่าทุกคนจะถืออะไรอยู่ในมือนะคะหรือว่าไม่ถือนะ ช่วยเบลยกมือขึ้นมาหนึ่งแขนได้ไหมคะหนึ่งแขนได้ไหมเดี๋ยวเราจะโบกซ้ายโบกขวาพร้อมกันนะ ขอให้คุณถูกหวยงวดหน้าเลยนะมาพร้อมกัน อยากอยู่ใกล้ๆไปนานๆ อยากอยู่ใกล้ๆไปนานๆขอบคุณค่ะ สวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการนะคะ Bell Warisara จากค่ายโฮมรันมิวสิกค่ะ วันนี้เราอยู่กันแบบอบอุ่นอบอุ่นนะคะหลายคนอาจจะไม่สะดวกตะโกนในวันนี้หรือร้องเพลงในวันนี้เพราะกำลังเคี้ยวกันอย่างอร่อยอร่อยนะคะ หวังว่าวันนี้ทุกคนจะมีความสุขนะเดี๋ยววันนี้เบลทำหน้าที่ในการร้องเพลงให้ทุกคนฟังในค่ำคืนนี้เองนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีพี่ๆศิลปินอีกเยอะเลยนะมาทำเฮ้ยมาทำอะไรวะอ๋อมาให้ทุกคนได้สนุกสนานกันต่อไปตลอดทั้งค่ำคืนนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะเบลไม่ได้เตรียมมาแค่เพลงเศร้าหรือว่าเพลงสนุกเอ้าก็ถูกแล้วนี่หว่า หนูพูดอะไรคะเนี่ย เอาเป็นว่าวันนี้นะคะเบลเตรียมมาหลายเพลงมากนะคะสำหรับทุกๆคนนะซึ่งเพลงต่อไปนี้นะคะเป็นจุดเริ่มต้นของความฝันของเบลเองค่ะ ซึ่งก็อาจจะเป็นเพลงที่ใครหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยได้ยินได้ฟังนะคะแต่ก็เบลเชื่อว่าในทุกๆการเดินทางของทุกๆคนเราก็จะเจอสิ่งที่ง่ายแล้วก็สิ่งที่ยากบางทีเราก็อาจจะเจอ passion แล้วหรือบางทีก็อาจจะยังไม่เจอสิ่งที่เราอยากทำนะ เบลก็เป็นเด็กคนนั้นเหมือนกันค่ะที่ก็บางทีก็หลงทางบางทีก็ รู้สึกว่าตัวเองเก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้นะแต่สิ่งที่เบลมั่นใจมากคือเบลรักเพลงนี้มากๆนะคะเพราะฉะนั้นเพลงนี้ถ้าใครร้องได้ช่วยร้องนะคะขอมอบให้กับคนที่แอบชอบใครสักคนหนึ่งอยู่ค่ะ เพลงนี้ชื่อเพลงว่าฝันทั้งวันนะไม่ว่าคุณจะฝันถึงใครอยู่อยากให้ช่วยร้องเพลงนี้กันนะนะ คงเป็นได้เพียงแค่จินตนาการ ที่ฉันได้มีเธออยู่ข้างๆเป็นได้แค่ในฝันคงเป็นได้แค่นั้น ที่เรา ได้รักกัน ก็รู้ว่ามันไม่มีวันเป็นจริง และรู้ว่าเธอไม่เคยสนใจได้แต่แค่ไปคิดไม่มีสิทธิ์สักนิดที่เธอ จะหันมา ในคืนนี้คอย พบเธอในฝันของฉันก็คงดี อยากจะมีช่วงเวลาที่ดีแม้จะไม่นานก็ดีที่สุดแล้วสำหรับฉัน ได้มองฟ้ากับเธอทุกวัน ได้มองฉันกับเธอทุกคืนกอดเธอไว้ในฝันทั้งคืนเธอรู้ไหมมันดีเหลือเกินอยากหลับตาไม่ให้ฉันตื่นไม่อยากพบเธอจริงว่าเราไม่ได้รักกันโอ้แค่อยากหลับตายังไงให้เราได้รักกันในฝันอีกสักพักหนึ่ง อยากขอให้มันเป็นจริงจะได้ไหม อยากให้เธอมากลับมาสักทีไม่อยากเป็นแค่ฝัน อยากให้มีวันนั้นที่เราได้รักกัน ในคืนนี้ขอให้พบเธอในฝันของฉันก็คงดี อยากจะมีช่วงเวลาที่ดีแม้จะไม่นานก็ดีที่สุดแล้วสำหรับฉัน ได้มองฟ้ากับเธอทุกวันได้มองฉันกับเธอทุกคืนกอดเธอไว้ในฝันทั้งคืนเธอรู้ไหมมันดีเหลือเกินอยากหลับตาไม่ให้ฉันตื่นไม่อยากพบเธอจริงว่าเราไม่ได้รักกันโอ้แค่อยากหลับตายังไงให้เราได้รักกันในฝันอีกสักพักหนึ่ง ได้มองฟ้ากับเธอทุกวันได้มองฉันกับเธอทุกคืนกอดเธอไว้ในฝันทั้งคืนเธอรู้ไหมมันดีเหลือเกินอยากหลับตาไม่ให้ฉันตื่นไม่อยากพบเธอจริงว่าเราไม่ได้รักกันโอ้แค่อยากหลับตายังไงให้เราได้รักกันในฝันอีกสักพักหนึ่ง แค่อยากหลับตานิดนึงให้เราได้รักกันในฝันอีกสักพักหนึ่ง ขอบคุณค่ะ เพลงต่อไปนี้ก็